ครับ EP 2นี่ก็ M62 ครับก็เก็บงานแล้วครับบานะ เริ่มครับเก็บงาน ก็ถือว่ายากครับก็ สำหรับ U55 ก็ยังบ่กล้าเอาขึ้นไว้ครับเพราะว่านี่ครับ ยัน M62 จมครับก็เลยเสียไว้อยู่นี่ก่อนครับ U55 ก็ได้ อ่ะมารุ่นกบคือเก่าฮะ มันบางเอาใส่ไว้ตรงเดียวแล้วมิสเตอร์ไนท์เพิ่นก็ไปเปลี่ยนสูตรขบานะ มาคุบเอากบครับ ฮะบ่อุ้ยก็กำลังลุยครับแต่ดินทางใต้ก็บ่น่าสิจมครับแข็งอยู่ ไป go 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 ฮะ ไปแล้ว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 โอ้เดี๋ยวนะครับหยุด stop กันครับผมมิสเตอร์ไนท์บ่ว่าง เอาครับผมมางมแล้วครับบ่ได้ครับเอารถไถมาลูบเอาก่อนครับ ใส่
สองโตก็ได้กิน
หามันเต้นมาเลยนี่ แล้วเว้ย ไล่เก็บงานก็จะได้อีกหลายตัวอยู่ครับ ตอนนี้ก็ไล่ๆรวมๆแล้วก็ได้กบอยู่ประมาณ5-6 ตัวครับผม บ่เห็นเว้ยเก็บงานเลยเก็บงานเลยบ่เห็นก็อย่ามัน ไปเลยไปเลย บ่เห็นก็อย่าแต่เก็บงานเลย โอ้ครับ กบใหญ่ครับกบใหญ่กบใหญ่เอารอพี่สเตอร์ไนท์เพื่อนครับจักขี้ใดแล้วครับนี่ครับหันนะแม่นกเจ้าเงาเขานี่โอ้ยคือระบาดนี่อ๋อสิมีฝีมือว่ารุ่นบ้านบาดนี่ โอ้นกเจ้าเงาเขา ตัวใหญ่ครับบอกอุ้ยว่าตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้ยจมซ้ำ โอ้คืออยู่ตรงไหนอุ้ยเมื่อกี้นี่
แม่ดูอุ้ยเนาะ
มองตีนเจ้าเหรอ
ลกอุ้ย
ขี้ตมไหมเนาะคุมลงเลิกๆเลยโจะลงเลิกๆเลย
มองตีนเจ้าไหม เออทันละ
บ่แม่นมืออาชีพหากบครับผมจักว่าสมัยยังบ้าวก็จักหาจักบ่
ถ่ายรูปเอา
โอ้ย
ยังบอกเอาเราถ่ายรูปเอา
โอ้ยเสียอีกเนาะรถถ่ายรูปเอาเนี่ย
เอาถ่ายรูปอ่ะ
ว้า บ่ได้ครับมิสเตอร์ไนท์บ่มานครับ โอ้ยบ่มานนี่เลี้ยวเนี่ยตรงง่ายมัน บ่คือแล้วก็ย่าได้อุ้ยเอ้ย โอ้ย บ่เห็นครับผมอ๋อรอรุ่นตัวใหม่รอรุ่นตัวใหม่ อ๋อไล่บนกบต่อไปครับผม งานเก็บครับงานเก็บแล้วตอนนี้ เป็นช่วงปรับให้เพื่อนครับช่วงนี้ก็ได้ตรงใดที่มัน ลุกแต่เลยมันอันนั้นก็ดันดินลงให้เนาะครับ เอ็ม62ก็ยังไปผ่านสลุยอยู่ครับ แจ๋วแจ๋ว นี่ กบหากระทรงสิเมื่อแล้วครับ ได้อีหลีก็ได้แบบจริงๆจังๆที่ได้ก็ เกือบ10 ตัวครับผม ที่บ่ได้ก็ประมาณ5 ตัวครับ แต่แสดงว่ากบอยู่ใน นาให้นี่ก็ประมาณ15-16 ตัวนี่แหละครับ นี่ครับอยู่55จอดรอครับผม เพื่อมีเหตุบ่คาดคิดนะครับก็เสียดึงกันได้ครับผม โอ้ บ่ทรงสิมีอีหลีครับ กบสงสัยสิหมดล่ะครับ อ๋อ มาในงานนะกะเหลือแค่ตรงนี้ครับ ที่ต่ำก็ได้กะ ถือว่า M62 กะเป็นผลสำเร็จครับ มื้อนี้งานนี้กะบ่ถือว่ากินยากปานใดครับ กะบรรยากาศกะพามาให้เบิ่งโดยรวมนะครับ เป็น EP 2 ครับ กะบ่ยากปานใดครับ เพราะว่าเป็นช่วงเก็บงานครับผม แค่ปรับให้มันดูดีขึ้นสักหน่อยก็ว่าละครับ โอเคครับผม งานนี้ก็ผ่านฉลุยครับ บ่น่าสิจมอีกครับ M62 เฮาก็ได้ ส่วนกบก็น่าสิหมดแค่นี้ล่ะครับผม เดี๋ยวเพิ่นผ่านมาอีกสักรอบหนึ่งสองรอบหนึ่งก็เดี๋ยวสิจบแค่นี้ครับ สำหรับ EP 2 นี่นะครับผม โอ้ ลงเลิกโพดละมาเฮ้อ โอเคครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม กับผมบ่าวดงอินดี้ครับผม กับทีมงานช่างแขกคือเก่านะครับ โอเคครับผม